มาดู 6 ประโยคที่ใช้ถามว่าร้านเปิดหรือยังคะ หรือว่าร้านปิดหรือยังคะ ถามแบบไหนได้บ้างไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 안녕하세요 NamPhanasa ค่ะ ประโยคแรกนะคะ หากต้องการถามว่าร้านเปิดหรือยังคะ ให้พูดแบบนี้นะคะ 가게 열었나요? 가게 열었나요? คำว่า 가게 แปลว่าร้านค้าหรือว่าร้านขายของค่ะ ส่วน 열었나요 แปลว่าเปิดแล้วหรือยังซึ่งเป็นภาษาพูดค่ะ 가게 열었나요? ร้านเปิดแล้วหรือยังคะ หากต้องการถามว่าวันอาทิตย์ร้านเปิดไหมคะ พูดแบบนี้ค่ะ 일요일에 문 여나요? 일요일에 문 여나요? คำว่า 일요일에 แปลว่าตอนวันอาทิตย์ค่ะ 문 ประตู 여나요 ภาษาพูดเปิดไหมคะ 문 여나요 เปิดประตูหรือว่าเปิดร้านหรือเปล่าคะ 일요일에 문 여나요? ประโยคที่ 3 ค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงนะคะ ตอนนี้เปิดทำการไหมคะ 지금 영업해요? 지금 영업해요? คำว่า 지금 แปลว่าตอนนี้นะคะ 영업해요 มาจากคำว่า 영업하다 ที่แปลว่าทำธุรกิจหรือว่าเปิดทำการก็ได้ค่ะ 지금 영업해요? ตอนนี้เปิดทำการหรือเปล่าคะ มาดูในส่วนการถามเวลาปิดทำการบ้างนะคะ หากต้องการถามว่าร้านปิดแล้วหรือคะพูดแบบนี้ค่ะ 영업 끝났어요? 영업 끝났어요? คำว่า 영업 แปลว่าเปิดทำการค่ะ 끝났어요 เสร็จแล้วเหรอคะ ฉะนั้นนะคะ 영업 끝났어요? ปิดทำการแล้วหรือคะ หากต้องการถามว่าเปิดทำการจนถึงกี่โมงพูดแบบนี้นะคะ 몇 시까지 영업하나요? 몇 시까지 영업하나요? คำว่า 몇 시 แปลว่ากี่โมงค่ะ 까지 จนถึง 영업하나요 ทำการค่ะ 몇 시까지 영업하나요? หรือจะพูดสั้นๆว่า 몇 시까지 하나요? ก็ได้ค่ะ หรือจะพูดอีกแบบว่า 영업시간 몇 시까지예요? 영업시간 몇 시까지예요? คำว่า 시간 แปลว่าเวลาค่ะ 영업시간 เวลาทำการ 몇 시까지예요? จนถึงกี่โมงคะ 영업시간 몇 시까지예요? เวลาทำการจนถึงกี่โมงคะ